สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยอะไรกันครับ หน่วยกลางวัน-กลางคืนก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาเคลื่อนไหวก่อนนะ ฟัง ถ้าพ่อครูเคาะจังหวะ หนึ่งครั้งให้เด็กเดินเคลื่อนไหวจังหวะช้าๆถ้าเคาะสองครั้ง ให้หยุดทันทีทำท่าไหนก็หยุดท่านั้น ถ้าพ่อครูเคาะรัวๆเป็นยังไง วิ่งรอบห้อง หนึ่งสองสาม เดินช้าๆพร้อมนะ รัวๆรัวๆ รัวๆรัวๆ สองครั้งแล้วยังไงสองครั้งดู รัวๆรัวๆ พร้อมไหมยก ประจำที่ประจำที่ กางแขนออก กางแขนออกน้ำขิงอย่าไป กางแขนออก พร้อมครับ เมื่อกี้เด็กครับเมื่อกี้เราเต้นเพลงอะไรกันเลย พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง คือในเพลงนี้ท่าอะไรบ้างเมื่อกี้ น้ำขิง น้ำขิงในเพลงนี้ท่าอะไรบ้างเมื่อกี้ แบบไหนลุกขึ้นทำสิ ทำเพื่อนๆดูน้ำขิงทำ ตัวอาปมให้นางอีกหน่อย พี่ตั้นทำท่าแบบไหน นะ เมื่อกี้ทำท่าแบบไหนครับ มีจับแก้แบบนี้ไหม แบบนี้ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วกลายเป็นเจ้านอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วกระต่ายกระโดดไปมาชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วแมวเหมียวร้องเรียกเรียกหาชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมไล่ไต่ขึ้นฟ้าชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วกลายเป็นดอกบัวสวยงาม
ให้เด็กๆทำ
สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันครับ กลางวันกลางคืนเด็กๆรู้ไหมว่ากลางวันกลางคืนมันเป็นยังไง กลางวันกลางคืนมันเป็น ปรากฏการณ์ของธรรมชาติ โลกดวงอาทิตย์มันหมุนรอบโลกเราให้เกิดกลางวันกลางคืนกลางวันอ่ะดูกลางวันมันเป็นยังไง เออใช่มาดูอยู่กลางวันมันจะมีแสงส่องสว่าง
อ้าวอ้าวอ้าว
เวลากลางวันอ่ะเวลากลางวันเป็นยังไงเอ่ย เวลากลางวันมันจะมีแสงส่องสว่างทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆแล้วเวลากลางคืนล่ะ ฮะ มันเป็นยังไงกลางคืน กลางคืนก็จะมืด กลางคืนก็จะเป็นมืดมองเห็นแต่ดวงดาวมองเห็นแต่ดวงดาวดวงจันทร์เต็มไปหมดเลยอ่ะเราลองหลับตาดูหลับตา
ออโต้
หลับตา
เอาละ
เป็นอะไรไหม
หลับตาหลับตา
หลับตาหลับตา หลับตาหลับตา หลับตาแล้วเห็นเป็นสีอะไร กลางคืนมันจะมืดไม่มีแสงสว่างเลยจะได้แสงสว่างจากดวงดาวดวงจันทร์เหมือนเวลาเราหลับตาเราเห็นอะไรไหม ไม่เห็นมันก็จะมืดกลางวันมีประโยชน์ยังไง เด็กๆรู้ไหมว่าเวลากลางวันมีประโยชน์ยังไงเอ่ย
นอน
เวลากลางวันมีประโยชน์ยังไงลุงเกณฑ์ ฮะ เวลากลางวันมีประโยชน์เวลาเราตากผ้าแสงแดดก็ช่วยผ้าแห้งใช่ไหมครับ เวลาเราตากของมันก็จะแห้งเวลากลางคืนมีประโยชน์ยังไงเอ่ย ทำไมไม่มีล่ะ
คุณซื้อให้ครูสอน
ไม่ขอโทษฟังเวลากลางคืนก็มีประโยชน์เหมือนกันเวลากลางคืนสัตว์ที่ออกหากินกลางคืนก็จะออกหากินกลางคืนไปหาเลี้ยงลูกไปหาต้นไม้ก็จะนอนพักผ่อนต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนอนพักผ่อนเรื่อง กลางวันกลางคืนอะไรเด็กๆนะ
อาทิตย์ขึ้นในเวลากลางวันและลับไปในเวลากลางคืนทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเรียกว่าทิศตะวันออกทิศที่ดวงอาทิตย์ตกเรียกว่าทิศตะวันตกเด็กๆจำได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่เคยสอนไว้ วันนี้รายการนิทานสนุกกับหญิงจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเวลากลางวันที่มีพระอาทิตย์และเวลากลางคืนที่มีพระจันทร์ในนิทานเรื่องกลางวันกลางคืนจากชุดหนูน้อยหัดอ่านตอนนี้พร้อมจะไปดูนิทานน่ารักเรื่องนี้กันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย
แอม
กลางวัน-กลางคืน พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย
ต่อไปพ่อครูจะให้เด็กๆเล่าว่ากลางวัน-กลางคืนเด็กๆปฏิบัติตนอย่างไรบ้างปูติน ปูตินครับปูติน ปูติน ปูตินกลางวันปูตินทำอะไรบ้างครับ
ออโต้
ปูตินบอกว่ากลางวันปูตินกินข้าวแล้วก็มาโรงเรียน ตื่นขึ้นก็อาบน้ำ กินข้าวมาโรงเรียน ต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้ มีสี่คำคำแรก night night N I G H T night กลางคืน คำต่อไป
ปลาดาวขยับออกบุกปูตีน
daytime D A Y T I M E กลางวัน W A K E U P Wake up
ออโต้
ตื่นนอน
ออโต้
ต่อไป
ไอ้พ่อครูอ่านทานอะไร
sleep sleep S L double E P sleep นอน
กุนซือ
เดี๋ยวพ่อครูจะถามนะ อันนี้คำว่าอะไรเอ่ย กลางคืนเอาภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร sleep เหรอ sleep แปลว่านอน กลางคืนภาษาอังกฤษพูดว่า night night คำนี้อะไรเอ่ย ใช่หรือเปล่า sleep
สลีป
sleep นอน
ปลาดาว
คำว่าอะไรเอ่ย
ดีครับ
daytime กลางวัน
ช้อน ช้อน
ใช่ ใช่หรือเปล่า Wake up
วี
Wake up ตื่นนอน
คืออะไร
ไม่มอน
สังเกตดูนะ
สังเกตนะจะถามคำถามนะ
ดูตีนเดี๋ยวให้ดู มีอะไรบ้างสังเกตนะ
คือ เก่งครับ เนี้ย เนี้ย อะไรนี้ พักนี่ คือ แอม ภาษา เบสเบส
ชอนชอนชอนก่อน
ภาษา ไอโอนไอโอน
คุณซื้อมานี่คุณซื้อมา มา
โอเคโอเคโอเค
ไปมอนไปมอน
กีตันกีตัน
แอม
ไอเนอร์
ไป
บีบี
ไปไป
มาน้ำ โอ้
ชอน
มาน้ำ ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำ เอาเห็นยังไงบ้างต้นน้ำคือ มาก่อน
เบ็ด หนีไปนะหนีดูเอาขาเข้า
เรียนเรียน เรียน มาเรียน
เอาปูตีนไม่ไปดูหรอเขาไปดูอะไร
เรียน มาดาวมาดาว
เบ็ดเบ็ด
นี่ตัวมาตัว
เอ๊ะ
เอาหมอ
ไปไป
ดาวดาว เมื่อกี้เด็กๆได้สังเกตไปแล้วว่ากลางวันกับกลางคืนเป็นยังไงกลางวันกับกลางคืนแตกต่างกันยังไงเอ่ย กลางคืนล่ะ กลางวันจะ มีแสงสว่างทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆกลางคืนมันจะมื กลางคืนจะมีดวงดาวแล้วก็
มาวิน
ดวงดาวแล้วก็มีอะไร
มาวิน
พระจันทร์ ตอนกลางวันมีอะไร พระอาทิตย์เด็กๆรู้แล้วว่ากลางวันกลางคืนเป็นยังไง
เชิญ
ต่อไปพ่อครูจะให้เล่นเกมการศึกษา
เอาเล่นที่ละลูกเอาตีไปเลยให้คนตีต่อลูก
เกมที่เราเล่นเมื่อกี้นี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย เกมหารูปภาพเงา มีรูปอะไรบ้าง แล้วก็คุณได้สังเกตว่าดวงอาทิตย์มันเป็นยังไงมันเป็นสีอะไรเป็นรูปทรงอย่างไรเดี๋ยวพ่อครูให้สังเกตดู ไปสังเกตดู ไปสังเกตดูเลย นู่น มันเป็นสีอะไร ต่อไปเราจะเล่นเกม วิ่งเปรี้ยวแยกกลางวันกลางคืน แข่งกันผู้ชายกับผู้หญิงใครจะชนะ เดี๋ยวพ่อครูจะสาธิตให้ดู ให้เด็กๆหยิบภาพไหนก็ได้กลางวัน กลางคืน ถ้าภาพนี้เป็นเวลาอะไรเอ่ย กลางวัน ก็วิ่งไปเอาไปใส่ตะกร้าอะไรเอ่ย เอาไปใส่ตะกร้ากลางวัน ถ้ากลางคืนก็เอาไปใส่ตะกร้ากลางคืน ผู้ชายจะอยู่ฝั่งนี้ผู้หญิงจะอยู่ฝั่งนี้ เอาไปใส่ตะกร้ากลางคืน
เอาคุณผู้ชายเราใส่
แล้วก็วิ่งไปต่อหลังเพื่อนคนสุดท้าย รับทราบไหม
รับทราบค่ะ
เอาแล้วหนึ่งสองสามไป ใครจะชนะผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วสรุปว่าผู้ชายหรือผู้หญิงชนะ ผู้ชายชนะผู้ชายหมดก่อน เราจะมาดูว่าผู้ชาย ถูกเปล่า ผู้ชาย อันนี้ถูกไหม ผู้ชายก็ใส่ไม่ถูกอันนี้เป็นเวลากลางคืนแต่ก็กลางวันมาใส่กลางคืนถูกไหมไม่ถูก แต่เวลากลางวัน ถูกหรือเปล่า ถูกไหม ถูก ต่อไปเรามาดูของผู้หญิง ของผู้หญิงเวลากลางคืน อันนี้ว่าไงถูกหรือเปล่า ถูกไหม ถูกเพราะว่าเขานอนนอนเวลากลางคืน ต่อไปเวลากลางวัน ถูกไหมถูกไหม ถูกไหม ถูกต้องว่าอันนี้เขาอ่านหนังสือเวลากลางวันมีรูปพระอาทิตย์ อันนี้เขา อ่านหนังสือมีรูปพระอาทิตย์ เด็กๆเก่งมากๆเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปพ่อครูจะให้ทำใบงานฟังดีๆฟังอธิบายดีๆใบงานแรก ให้ระบายสีระบายสีไม้ กลางวันกลางคืน มันจะมีภาษาอังกฤษด้วยกลางคืนอ่านว่าอะไรเอ่ย Night Night กลางคืน กลางวัน Day ใบงานแรกให้ระบายสีให้สวยงาม ใบงานที่สอง ติดปะรูปดวงจันทร์ ติดปะรูปดวงจันทร์ตาเราติดไหม ตาเราไม่ติดระบายสีเฉยๆติดปะให้สวยงาม เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วต่อไปพ่อครูให้นำเสนออ่ะพ่อครูขอตัวแทน3คนออกมานำเสนอยกมือใครเป็นตัวแทนยกมือขึ้น คนเดียว อ่ะปลายฟ้า เดินก็ไม่น่า ฟังปลายฟ้าพูดนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพัทรนันท์นาวาวันนี้หนูจะมาเล่าเรื่อง กลางคืนกับตอนกลางวันนะคะ
หนูชอบภาคไหนที่สุดคะ
ภาคตอนกลางคืนค่ะ
ทำไมถึงชอบตอนกลางคืนคะ
เพราะว่าหนูชอบนอน
แล้วตอนกลางวันหนูไม่ชอบเหรอ ขอบคุณค่ะ อ่ะปรบมือให้ปลายฟ้าหน่อย อ่ะคนต่อไป บินบิน หนูชอบภาพไหนคะ อ้าวทำไมหนูชอบกลางวันล่ะ มินมินบอกว่าชอบกลางวันได้เล่นสนุกดีอ่ะปรบมือให้มินมินหน่อย อ่ะคนต่อไป ปูติน ดวงจันทร์ขึ้นเที่ยวเป็นรูปภาพปาติใช่ไหมครับ อ่ะทำไมปูตินถึงชอบรูปนี้ครับ ปูตินบอกว่าปูตินทำสวยมันสวยอ่ะเพื่อนๆคิดว่าสวยไหม สวย อ่ะผมให้ปูตินหน่อย อ่ะคนต่อไปน้ำขิง หนูชอบอะไรที่สุดคะน้ำขิง น้ำขิงชอบตอนกลางคืนทำไมน้ำขิงชอบตอนกลางคืนครับ น้ำขิงบอกว่าน้ำขิงชอบนอน อ่ะปรบมือน้ำขิงหน่อย สำหรับวันนี้พ่อครูขอขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจทำกิจกรรม ขอบคุณครับ
ขอบคุณ